4 3 2 ใช่
สวัสดีครับ
อันวันนี้มาทำอะไรวะพี่โก
มาถ่ายซีรีส์ครับผม
ซีรีส์อะไร
ซีรีส์หนังฟ้ามีตาครับ
อ๋อ
ก็คือกลุ่ม พี่ๆสตันท์ก็ทำกันเองเพื่อจะโปรโมทตัวเองแล้วก็อัพผลงานด้วย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพื่อที่ว่าเวลา มีงานแสดงเนี้ยเราได้มีผลงาน ส่งให้ทางกองดูได้เวลาที่กองต้องการมา
อืม
ต้องการตัวนักแสดงแบบไหนเราจะได้ส่งคอนเทนต์ตัวเองลงไปได้
อ่า
อืม
ครับผม
โอเคส่วนผมนี่มาอะไร
จะ พามาเก็บเบื้องหลังครับ อาจารย์ขวัญก็อยู่ค่ายแหละผมเข้าค่ายพอดีก็เลยชวนอาจารย์ฝัน
ครับ ติดรถมาด้วย
มาเที่ยวด้วย
อืม
ก็หาประสบการณ์ใหม่ๆเนาะในกองถ่ายนอกกองดูเพราะ
ฮะ ครับผม โอเค
ปกติในค่ายเราก็ถ่ายทำเป็นบางครั้งอยู่แล้วแต่อันนี้ก็พามาลองนอกกองดูบ้าง
อ่า โอเค
ครับผม
แจ๋ว
เงียบๆเสียงไว้นะ
เป็นบรรยากาศบ้านร้างนะครับ
มีตังค์ในโทรศัพท์ไหม
มา ถ่ายคอนเทนต์กัน พวกสตันแมน ไม่มีอะไรครับ ก็แยกกันอยู่
ส่งเบอร์โทรมา
มีสาวสวยสองคนด้วยเข้าไปในบ้านแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ
เฮ้ยเร่งมือหน่อยเว้ย เดี๋ยวพ่อก็แห่กันมา
หมดแล้วครับเสีย
เฮ้ยเร่งมือเร็วๆหน่อยเว้ย
พี่เสียหมดแล้วครับ จัดการให้เรียบร้อย
นั่นคือโดน
นี่ดีกว่า เข้า ตัด
5 4 3 2 action
มองได้ละ
ทางนี้
ผิดตรงไหนก็ได้เล่นเลยถูกเมื่อกี้เนี้ยไม่น่าหยุด
แล้ว
ต่อเลยพี่ต่อเลย
เอาท่านี้เลยเอาตรงนี้เลยเอาตรงวิ่งเข้าเลย
ไอตอนนี้ผมกับ
ตอนวิ่งเข้าเลย
พี่เมย์ได้ป่ะ
บอกว่าตัวนี้พี่ต้องบังนี่ไว้
ตอนผมกับพี่เมย์ได้ป่ะ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้
เอาตอนนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน หลบไปก่อนไอ้นอนไปก่อนนอนไปก่อน
เอาปืนออกเอาปืนออกเก็บปืนเลยเก็บปืน
เตียง
ขวัญเข้ามา ขวัญไม่เจ็บอยู่วิ่งเข้ามาหยุดก่อนปุ๊บ ปุ๊บเตะปั๊ม
พี่
ขึ้น
เอาปืนหน่อย
เอานี้เอง
เอาปืนออก
เตะตามขามาเลยอ่ะ
ปืนออกเลยตัวนี้ ไม่ได้เห็นปืน
เอาถอยมาอีกถอยมาอีก เราเจ็บอยู่ อย่าวิ่งไปหยุดก่อน พี่เมย์ก็ตั้งไว้
หยุดแล้วก็ นี่เลย
เตะ เอาให้ถึงนี่ให้ถึงเขา
เข้าไปใกล้ๆวัดระยะ
เอาไหม
เตะยกขา ยกเหมือนจริงไม่ใช่รอให้เขาถีบ
นึกออกไหมเขามาถึงละ
หวดเลย
เข้าเอ๊บ
เตะกับมันก็ตีกันตอนสมัยเรียนนะ
ไม่ได้
นึกออกไหม ดูหน้าผม
ตอนอยู่ป.5 ป.6 นะ
เข้ามาในจุดตรงนี้นี่เลี้ยวเข้าเลยต้มเห็นป่ะ
เนี่ยมันจะไป
มันง่ายเลยมันแค่ปั๊บปั๊บลง
แก้เอาแบบง่ายไหม
พอเดี๋ยวมันจะยิ่งยาวไปใหญ่
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้โดนถีบอ่ะกำลังจะลุกอ่ะ หวดเลย นี่สวยอยู่
ไม่ได้หรอกมันเขาวิ่งมามันเข้าใจว่ามันเจ็บ
ไม่โดนถีบไปแล้วไง
พอนั่นแหละ
เอานั่นแหละเอานั่นแหละ
อย่าเปลี่ยนมากเปลี่ยนมาก เอาใหม่อีกทีนึง จำไว้นะจำไว้นะว่าพอพี่เขาไปนี่ปั๊บ ลงเห็นไหมอยู่ที่เดิมแล้ว
mark นะ mark อยู่ตรงนี้
อยู่ที่เดิมเลยป่ะไม่ต้องหันตัวหนีเลย
วิ่งมาหยุด
เมื่อไปปั๊บ ลงเห็นป่ะมันพร้อมที่จะโดนตีปั๊บเลย
อย่าขาอย่างนี้วิ่งไปตรงๆวิ่งไปตรงๆวิ่ง บอกให้วิ่งเนี่ยที่วิ่งมาอย่างนี้เลยปุ๊บนี่มาหยุดอย่างนี้ปุ๊บเตะปั๊ม ปั๊มแค่นี้เอง เนี่ย ล้มเลย
เอาให้ถึง
หมุนมาล้มเลย
เอาใหม่ทีนึง
Speed action.
ลองมึงสูงกว่ามึงมากอ่ะขอจับวิทเนี่ยโดนป่ะโอเค เนี่ย
เนี่ยเห็นไหมปัญหา ต่อยห่างบ้าน
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยลื่นลื่น เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเอาใหม่เอาตรงนี้เลย
เอา สอง
เฮ้ย
ครับ ต่อยห่างบ้าน